นี่นะพี่น้องเก็บผักอันนี้กันนี่ ไปลวก ผักอัน คล้ายๆอันฟันสิงโตค่ะบ่แม่นพี่น้องจ้านี่ นี่ ขอยสิเอิ้นหูแมวอีกชนิดหนึ่งเนี่ยพี่น้องจ้านี่กินแซ่บ ไปเก็บนำกันพี่น้องหาเบิ่ง ไปลวก น้ำปลานี่แล้วนี่ เศร้าอยู่พี่น้องจะเปียก เป็นซ้อมดอกกำลังพอดีลวกเลยพี่น้องนี่ ซ้อมดอกกำลังพอดีเลย กินได้เด้อพี่น้องบ่เบื่อจ้ะ ก่อนนี้แม่อวบคัก ไปลวกพี่น้องจ้ะ ทั้งอ่อนๆเลย เก็บซ่อมดอกก็สิละนี่ มีห้อยคนเก็บอยู่ด้วยเหรอเนาะ อากาศดีดีพี่น้องจ้ะ หาเก็บผักพี่น้อง เขาป่าเขาดงหาเก็บผักคือเก่าละพี่น้อง กินแต่ผักป่าได้ช่วงนี้พี่น้องจ้ะ <laughs> เก็บเอา กินแต่ผักป่าผักอีหยังกินได้ก็เก็บพี่น้องจ้ะ ไม่แน่ผักแน่ไปสำหรับพี่น้องเนาะ ก็ได้ประหยัดไปลัง อันก็บ่ได้ซื้อลังอันลังผักก็ได้ซื้อพี่น้อง <laughs> ผักก็หาเก็บน้ำปกน้ำปลา กินไปสละ <laughs> เพิ่นออกบ่หลายพี่น้องจ้ะออกห่างๆนึงไหม ย่างหา งาม นะได้กำนึงแล้วไปหาเบิ่งผักแนวใหม่อีกเนาะพี่น้องจ้า นี่พี่น้องจ้าข้อยสิเอิ้นอันผักหูแมวอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้านี่เด้อกินได้เด้อพี่น้องจ้า เพราะว่าข้อยศึกษาก่อนเก็บก่อนกินจ้ะบ่นว่าเก็บกินไปทึไปเพื่อ ผักหูแมวอีกชนิดหนึ่งจ้ะกินได้นี่ ไปลวกไปผัดไปแกงไปอ่อมสิล่ะพี่น้องจ้าแล้วแต่เฮาสิมักเฮ็ดเนาะ นี่กอหนึงน่ะ อีกพี่น้อง แดดกำลังสิออก ดังเปาะเปาะ เปียกอยากหมุนเข้าไปขนาดอันสวยแล้วเด้นี่พี่น้องเนี่ย น้ำหมอกยังบ่แห้งอยู่ กำลังเป็นซ้อมดอกพอดีกินนี่พี่น้องจ๋านี่ พอดีแล้วนี่ ดอกนี่คืองามแท้นี่ แดดกำลังออก มาเด้อพี่น้องมาเก็บ ถั่วลันเตาป่านำกัน เก็บดันเปาะเปาะ คันมันออกดอกมันสิออกสีเป็นสีม่วงๆเด้พี่น้อง งามคักงามแน่นี่ คอมเมนต์มาบอกเด้อพวกเจ้าเอิ้นต้นอีหยังพี่น้องจ้า ดอกสีม่วงๆ งามคัก คือผักกระถินนี่เนาะ ใบมันใบใหญ่ เขาเอิ้นถั่วลันเตาป่าเด้อพี่น้อง <laughs> มันมีชื่ออยู่ก็จำบ่ได้ดอกอย่าว่ากันเด้อ <coughs> ยอดงามให้ ยามไปลวกก็ขมอำลำ หลายคักโพด มันอยู่ในป่าพุ่น พี่น้องจ้ะ ป่าหญ้าแดดแดดพี่น้องเดี๋ยวนี้ แดดคักแดดเนี่ย โอ้นงามหาย ดอกแอปเปิลงามเนาะ ให้สุเบิ่งพี่น้องในป่า แดดคักแดดเนี่ยเก็บผักไปพร้อม เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกในเด้อผู้ใดเอิ้นผักอีหยัง ได้หลายแล้วพุ่น ไปลวก งามได้หลายแล้ว แดดแดดพุ่น มาพ้อพุ่มนี่ไหม เดี๋ยวเพิ่นออกดอกสิพามาเก็บใหม่เด้อพี่น้องจ้ามีอีกอยู่ป่าหนึ่งอยู่ ให้เพิ่นออกก่อน เพิ่นยังบ่ออกดอกอยู่นี่ อวบคัก ให้เพิ่นออกดอกเดี๋ยวสิพามาเก็บอันนี้เพิ่นยังบ่ออกดอกเที่ย ดอกไม้ป่า <laughs> ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง พุ่นนะ แดด แดดแอมแซม แดดคักแดดแน่ <laughs> ขอละอ่อนซ่อนแต่ดอกแอปเปิลนี่แหละพี่น้องจ้าถ่ายสู่เบิ่ง <laughs> งามคักงามแน่เนาะ สวยงาม ถ่ายสู่เบิ่ง พี่น้องจ้าดอกแอปเปิล มีสู่สมองสู่แก่อโลด เนี่ยพี่น้องความสุขทางใจหาเก็บผักปอกผักป่าไปเห็นต้นไม้ต้นไหลเขาก็ถ่าย งามดีความสุขหาบ่ยากพี่น้องจ้าความสุขทางใจ <laughs> พี่น้องจ้านี่ข้อยก็สิมาตอบ FC เด้อเพิ่นว่าหญ้าตั๊กแตนผักตั๊กแตนบ่มีบ่ว่าซั่น ข้อยย่างหาเบิดบ่ค่อยมีเดะพี่น้องทางข้อยนี่ มีก็มีบ่องละต้นสองต้นจังซี้น่ะพี่น้องบ่เป็นตาเก็บ อึดตัวอยู่ทางโซนข้อยอยู่นี่พี่น้องอึดแล้วก็ปักกวางตึง ก็บ่ไปไกลๆพู้นหนองน้ำพู้นน่ะ ทางข้อยอยู่นี่อึดอึดผักตั๊กแตนน่ะพี่น้องจ๋า บ่ค่อยมีจ้ะ บ่ค่อยมีหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง <laughs> คันมันไปเลาะทางอื่นๆคันพ้อพู้นล่ะจั่งสิได้เก็บสู่เบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง อากาศดีดีแดดแล้ว <laughs> รอให้ผักอัน ถั่วนี่นะ ถั่วลันเตาป่าเป็นดอกเดี๋ยวสิพามาเก็บเบิ่งดอกเพิ่นพี่น้องจ๋า โอ้ยมาพ้อก่อนี่ก่อนึงคืองามแท้อยู่พุ่นก็งามงามพี่น้อง มันทันแดดเนาะ เก็บก่อน หักดันเปาะเปาะกรอบคัก ดอกมันยังบ่ได้ออกเที่ย บ่ได้เก็บดิ มันหัวแต่สิขึ้นเนาะ แดดบ่ส่องสิเห็นชัดพี่น้องจ้ะ ผู้ใดว่าเมลี่เก็บผักทั่วทิพย์ทั่วแดนไปกินอย่าเก็บนำเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อนจ้ะเพราะว่า ข่อย เคยกินข่อยจังเก็บพี่น้อง ถ้าบ่เคยกินเคยเก็บก็อย่าสู่เก็บนำเด้อจ้ะ นี่เคยกินเคยเก็บจังเก็บจ้ะ เป็นจั่งซี้ละใบมัน เอิ้นถั่วลันเต่าป่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้แล้วนี่ จะไปแกงอ่อม ลวกกินก็แซ่บคือกันแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้สิสรรหาเฮ็ดอาหารเนาะพี่น้องจ้ะมักไผมักมัน บ่ว่ากันการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หาอยู่หากิน งาม หักดังเปาะเปาะมันกรอบคัก ผักป่าปลอดสารพิษ มาแต่สิขึ้นเนาะ งามคักให้งามอีหลีที่พี่น้องผักอันนี้งามงาม เก็บผักที่กินได้ บ่อยากย่างเข้าไปมันเปียกไหมพี่น้องขนาดว่าแดดออกแล้วเด้นี่ แดดออกคักแล้วนี่ แดดออกคักแล้วก็ยัง นี่อยู่ ผักอันนี้นะเอาไปลวกก็แซ่บ ขมๆลำๆมันก็สายพันธุ์เดียวกับพันธุ์สิงโตแหล้วพี่น้อง พันธุ์สิงโตแหละ สิพ่อแล้วนะมึงส่งพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณอีกก่อน เปียกเบิดละยายแม่ ก็บ่เซิงว่านั่นนี่ที่พี่น้องสายเลยเด้ ตั้งแต่เขาเลิกงานมาพุ่นต้องบ่ายพุ่นน่ะเพิ่นหันบ่แห้งจักเที่ยพุ่น ในป่าให้ดงใต้สู่เบิ่งจ้ะ พอแล้วพี่น้อง ว่าสิพ่อเราเฮงมาเห็นเฮงงามบัดที่นี่ เก็บ งามดี งามคักเนาะ ถ่ายสุดเบิ่งพี่น้อง ดอกอันนั้น แอปเปิ้ล โดนแล้วที่บ่ได้กินยอดฮอปนี่พี่น้องจ้ะ ฟันกันอยู่เอารถ กูนะฟันกันอยู่พี่น้องจ้ะ ปานยอดบักทั่วบ้านเฮาเนาะ โอ้ย ฟันกันอยู่ เก็บทีละยอดบ่ได้ดอกพี่น้องมันฟันกันอยู่ ดึงเอาแล้วยังสิ คุณน่ะ พันขาวด้วยนี่พี่น้องยอดทอบนี่นะ นี่อันนี้พันขาวนี่จ้ะ มันสิมีพันสีม่วงๆอีกที่นึงสีน้ำตาลม่วงๆดอกสีน้ำตาลอันนี้เพิ่นเป็นพันขาวพี่น้องจ้ะ นี่ใบเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ คุณนะ แม่นเบิดเป็นยอดฮอบพี่น้องจ้ะ หลายโพด โอ้ย เกาะตะน้ำนี่ โดนแล้วบ่ได้เก็บไปกิน <laughs> กินแต่ผักแนวอื่น นี่ก็ เก็บจักหน่อยกัน พุ่นนะพี่น้องจ้าพุ่นนะ แดดดีดี น้ำยอดนี่ มีแต่ยอดฮอบพี่น้องป้ายอดฮอบ มันตัดมันขึ้นมาใหม่เนาะ ใส่ถุงก่อน หาเก็บผักอันเล็กๆน้อยๆคือเก่าหั่นล่ะยายแม่ มอเตอร์ไซค์ แล่นผ่าน โอ้ย ยอดบุกมุกพุ่น เพิ่นฟันกัน ขึ้นเอาแต่ยอดอันเพิ่นนี่แหละพี่น้องกันเอาไปแก้แล้วก็กินบ่ได้เพิ่น แข็ง ก็เป็นหญ้าหยะเนาะ เก็บผักข้างทาง เก็บผักข้างทางคือเก่า เด้อพี่น้องเก็บยอดฮอบน้ำกันจ้ะ ประโยชน์ ยอดฮอบหรือบักตำนินฝรั่งติตำลึงฝรั่งหั่นล่ะพี่น้อง หรือว่าตำลึงฝรั่งแล้วคุณ ปลา เสียงนกฮ้อง กุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊ก ไปหยอดอวบๆพี่น้องจ้า ยายเม่มาเจอ <laughs> ดงยอดฮอบ ตำลึงฝรั่งกินแซ่บตัวพี่น้อง ก่อยแซ่บสุพักคือเพิ่นว่านั่นแหละ <laughs> แซ่บก็ว่าแซ่บเนาะลางผักก็บ่แซ่บเขาก็ว่าบ่แซ่บ สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง พุ่นเนาะ ลางผักบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ พลอย กรอบกรอบพี่น้องจ้ะ พอแล้วพี่น้องบัดนี้ เก็บเอาผักหน่อไม้อีกเนาะ ยังเก็บแฮงมันม่วนเด้นี่ กระโพกกระโพกไว้เนาะ พุ่นน่ะ แม่นเบิดพุ่น ข้างทางนี่พี่น้องมื้อนี้ก็เลย ลูกสาวข้อยว่าเจ้าบ่อายบ่อีแม่มาเก็บผักข้างทางซั่นเอาอายอีหยังซั่นดอก บ่ได้ลักของผู้ใดซั่นดอก ผักปลอด สารพิษผักเกิดธรรมชาติสอนลูกพร้อมเด้ บอกให้เก็บกินโลดเป็นหยังมันออกธรรมชาติซั่นดอก แม่นไปเบิด ได้หลายเติบพี่น้องจ้า ไปหาเบิ่งผักแนวใหม่อีก อ๋ออวยมาเท่านี้มางามแท้คะนี่ มาสิพ่อเพิ่นนะ นั่นล่ะเห็นบ่คันได้เก็บ เป็นสิแล้ว พันธุ์สีน้ำตาลแห้งยอดอวบยอดใหญ่ตัวพี่น้อง อันนี้เพิ่นยังยอดน้อยนี่พันธุ์สีขาวนี่ พันธุ์สีขาวยอดเพิ่นบ่ใหญ่ปานใด เพิ่นออกหลายเนาะ มันยอดถั่วนี่มันงามโพดแท้อีแม่ข่อย พุ่น โอ้ยงามคักพุ่นนะเพิ่นยังบ่ได้ออกดอกเที่ย พวกเจ้าเอิ้นผักอีหยังพี่น้องจ๋าเขาเอิ้นยอดถั่วลันเต่าปลาเด้เนี่ย งามคักพุ่นนะ ไปลวก เพิ่นทันได้ออกดอกเที่ย ลันเต้าถั่วลันเต้าป่า พี่น้องเอิ้นผักอีหยัง คอมเมนต์มาบอกในเด้อนี่นี่ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ ถ่ายซูมเบิ่งใกล้ๆนี่ งามคัก ขอเอิ้นอันยอดถั่วลันเตาป่าเด้อพี่น้องพวกเจ้าเอิ้นยอดอีหยัง คอมเมนต์มาบอกในเด้อ ดอกเพิ่นสิออกเป็นสีม่วงๆดอกพี่น้องนี่ต้นอันนี้ นี่ เพิ่นสิออกเป็นสีม่วงๆจ้ะเนี่ยดอกเพิ่นน่ะ ดอกเพิ่นจะออกเป็นสีม่วงๆนะแม่นเบิดพี่น้องพุ่นโอ้แดดคักมือนี่พุ่น เพิ่นยังบ่ได้ออกดอกเที่ย เพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะดอกสีม่วงๆคล้ายๆผักกฐินนะพี่น้องจ้ะคล้ายๆกฐินฝรั่งน่ะจ้ะ เวลาเฮาไปลวกเพิ่นสิออกหวานๆขมๆจักหน่อย นะเวลาเฮาลวกสุกนะพี่น้องพวกเจ้าเอิ้นต้นอีหยังอันคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องจ้านี่ เอิ้นถั่วลันเตาป่าจ้ะ